ป้า ระเบิดอยู่ซางเอ็กเด้อ อุ้ยจนสั่นตะย่านอะไรพวก โหลดเป็นโทรคานใหม่เบิร์ดโหลดเครื่อง บ้านบอกนะ
Hết rồi.
อ้าวตะย่านตะย่านอะไร จะไม่ระเบิดยังมูบจักเลยอยู่ในโหลดอันนี้ อ้าวบดไพ่ใหม่โหลดตีโหลดมันขี่เอามาหาหมู่อันนี้ฮะ อ้าวตายเลย มันขี่ ไฟไหม้ตีโหลดมันขี่ออกมาหาหมู่เป็นบ้าโหลดอันเมื่อกี้เนี่ยโอ๊ย ตายตาย โอ๊ยย่านเด้ โอ๊ย อ้าวมันเป็นบ้าโหลดอันนี้เนาะมันไฟไหม้มันขี่มาหาหมู่ อ้าว โอ๊ยเป็นบ้าเออมันไฟไหม้มันขี่โหลดออกมา อ้าว โอ๊ย ตกใจโดนตาย โอ๊ยตายแล้วเนี่ยเนี่ย โอ๊ย ตายโลดตาย โอ๊ยสร้างเอกสร้างเอกมัน อันรถไฟไหม้มันขี่ออกมา โอ๊ยอยู่ไม่ได้ พูดระเบิด โอ๊ย ไปก่อนพบก่อน จ้ะ ป้า ป้ามันระเบิดอย่างเนาะอันน่ะเนาะ เอ็กซเรย์เบิดเลย สร้างเอ็กซเรย์ ป้าเดียนสวรรค์เอาอีกแล้ว
ดาวได้โทรศัพท์ไปแล้วก็
ผู้อ้ายลุกขึ้นลุกขึ้น แม่นแม่นอยู่เอ็กซเรย์อ้ายระเบิดบึ้มขึ้นบาทเดียวละกันใหม่เลย ระเบิดขึ้นตื้มบาทเดียวละกาอันนั้นเลยไม่บาทขึ้นบาทเดียวเลยตื้มบาทเดียวละกาหลังคาพังเพิงเบิดอยู่อีกจนสะเนือนเบิดเลยอันนี้แถมนี่นะ เออเบิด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  โอ้ ป้าสำบังฟูบังยังเลย เข้าใกล้บ่ได้เลยอยู่อัน สร้างเอก โหลดเป็นทรคันละใหม่เป็นซาวหรือบ่เอาฮะ อยู่สร้างเอกอยู่ด่านแดนสวรรค์ด่านแดนสวรรค์ ถูก นี่คันนี้กำลังมาอีกแล้วคันนี้ฮะ
พอพอผมมาเป็นยังวะ
บูฮูแล้วมันบึ้มบาดเดียวเลยอยู่ในช้างเอ็กซ์จะมีภัยเป็นยังแน่บูฮูบจักมันแตกขึ้นบาดเดียวโอ๊ย มันแตกขึ้นบาดโอ๊ยย่านคนอยู่ในฮะนะ มันแหงหลายคนซ้ำ มันแตกขึ้นบาดเดียวโอ๊ยตายเลยสั่นดิ โอ๊ย แม่นแม่นแม่นโอ้ยนี่เลย ถึกระเบิดโอ้ย พอโพดบ่ได้อยู่ในสางบ่
ข่อยก็บ่พดขึ้นมาแล้วพอซีไซน่ะอยู่น้ำน้ำข่อยเลย
อ้า
ข่อยน่ะ
โอ้ยตายดิ
บ่พดแล้วบ่อยู่นี่น้ำกันเฮาเลย
สั่นดิ โอ้ย ตายเลยดับเพลิงเอาบ่อยู่เลยเนี่ยนี่นะ บ่ฮู้จักอย่าบ่ฮู้จักว่ามีภัยเป็นหยังเลยเนี่ยบ่ฮู้บ่จักมันเตะขึ้นบาทเดียวเลย มันเตะขึ้นบาทเดียวบึ้มบาทเดียวเลยละกำกันตอนนั้นเลยใหม่ไปเบิดเลยแบบนี้นะ อ้าวโอ้โห สมุ รถน่ะเป็นธนาคารแหละใหม่รถ อืมจะหลุดใส่บังกะโพพอจ้างอันนี้มันแตกขึ้นบาทเดียวบึ้มบาทเดียวแล้วกัดเพิงเบิดแถวน่ะเลยกันนะ อ้าวหอดหมดพูดเลย แม่นอยู่สร้างภาษีอยู่สร้างเอ็กซเรย์บ่จักน้ำหมอกน้ำมันบ่จักไม้จังได้เขาหยอกเขาได้ยืดโหลดก็เป็นเท่าไรคัน โหลดกันเขากวดก็เป็นเท่าไรคันใหม่ครับพู ย่านมีบังกะโพเนาะโหลดหินกาวนี่เนาะจะว่าบ่เนาะ
นี่บางกะโพกแล้วมันจึง
มันจึงเตะขึ้นบึ้มบึ้มบึ้มแบบนี้ฮะ
บางกะโพกยังแตกอยู่
ไพ่ไม้ไพ่ไม้สร้างเอ็กอันไพ่ไม้อยู่สร้างเอ็กซเรย์ ใหม่โหลดเป็นเท่าไรคันเลย ป้าพอสีใสแล้วอยู่เนาะ ยันโหลดไอ้ตั้งเตบังกะโพเนาะมึงผูกเตะ จะได้ตรวจสอบกันเอ็นอะไรเนาะ อู้อันนี้ อุ้ยยานเลยจนสั้น ซื้อซื้อ
Làm chưa?
ลามเลยซื้อนี่
Sợ không? Bấm nổ đấy. Để lấy giấy tờ cầm đây nhé.
บอโหลดอยู่นอกเพราะว่ามันขี่ออกมาแล้วมันใหม่ตีโหลดมาแล้วแล้วมันขี่ออกมาบัดนี้ โลหูว่าโหลดไฟใหม่ยังขี่ออกมามาหาหมู่ ใหม่เป็นตัวในคันโหลดอยู่ทางในนะอันนี้ นี่ อ้าโอ้สิระเบิดแล้วบ่จักนะ บ้า โอ้ ใกล้เฮือนครัวอีกเนาะอยู่เฮือนครัวมาสิ อยู่ด่านแดนสากลแดนสวรรค์ลาวบ่าว อยู่สางเอ็กซเรย์ภาษีอยู่ด่านสากล ลาวบ่าวชายแดนเนอะ ยันโหลดยินก้าวแก่นะไปยังบ้างกับโพมาเนี่ย โอ้ สำจุดสำจูดผู้สลองเลย
ตั้งโอ้โหหินก้าวเลย
น้ำมันเอ็ดซัง
อืม
รัก
โอ้แล้ว
น้ำมันเอ็ดซังไม่ น้ำมันเอ็ดกระส่วนอยู่
อืม
น้ำมันก็เอาเขาไปสางไง
อ้าว
อ้าวยืดมาเออ
ไปป้าไม่ใช่กันบ่ไหวในสาง
ยืดเข้ามากับไปพายอยู่แล้ว
หยุดมากก็ไหวในสางแหละ
ป้ามบึ้มบาดเดียวจุดสะเทือนบนทางเทิง
อ๋อมันโมเมนน้ำมันเดียวที่อยู่ในนะฮะน้ำมันนะพอน้ำมันปกติมันเอาเมียนนอก
เกิดว่าอันตีรถเวียดนะแตกเกิดว่าตีรถเวียดแตก
โอ้บุ้มไม่ได้ลักแซกชีเพิงมาเลย
เนาะบางครั้งซีมันบึ้มบาดเดียวบึ้ม
แตกอยู่ใน ถ้ามาปีสิ่งที่ยึด
แล้วพอที่ใช้ยังอยู่หลุมอยู่นี่ติดต่อบ่ได้เป็นอะไร
ป้าคน
มันสะเดา
ฮะ
ลืมไหม
ต้นในช้างเลยป๊อป
ปลาที่ใจ อยู่ใน เดี๋ยวนี้กรรมกรน่ะสองคนน่ะผู้หนึ่งหัวแตก ผู้หนึ่งบ่ได้สติเลยอีกผู้หนึ่งก็แขนหัก
บ่เฒ่าจังหวานที่ออกมาแล้ว
ตัวนั้นน่ะยังบ่ฮู้ตัวนั้นเดี๋ยวนี้รถมันใหม่อยู่ในน่ะแล้ว
ยังบ่ได้ฮู้โทรหาลาวยังบ่ได้ได้เดี๋ยวนี้นะ
โทรหาได้ตอนวางใดนี่เดี๋ยวนี้บ่ได้แล้วโทรหา
เราออกมาเลยที
ยังบ่เห็นเนี่ยนี่หาเจ้าก็สิว่าได้เขาก็เดินอยู่นี่
ติดต่อพอที่ใช้บ่ได้เลยนี่นะ ติดต่อติดต่อบ่ได้ยังลงไปก็ลงไปบ่ได้เลยนี่
พวกอะไรกระโดดลงนะพวกพวกแอนโลดอ่ะแอนโลดแขนหักสองคน
หายไปตุ้ม หายไปตุ้ม
แตก
ยังไงอ้านี่ไปแล้วอ้าหน้าก็ลอกแกนะ
ไปเด้
ไฟใหม่เด้
โอ้ย อันนี้นี่นี่อ้านี่นี่ใส่ อ้าว เสือ
ยังคนยัง ปาที่ไฟโทรหา
หับแล้ว
ยังยัง
มันบึ้มมาเดียวมันแตกขึ้นมาเดียวเลยนะ
อยู่อยู่อยู่
นะ
มันมีทางน้ำมัน
ยังไงล่ะมีแต่หนังครับ
ที่ไม่เล่นเขาก็
ตัวใบเห็นแล้วมันแตก
ฮะ
วงการอยู่ข้างขาง นั่งในของการ
กล้าเข้าไปใกล้เลย เดี๋ยวห้อง
กระสวดหยุดไม่อีก
คิดว่ายังมีคนนะอยู่ใน
บอบอเด้อบ่แม่นไผใหม่เฮือนเด้อไผใหม่ยันอยู่สร้างเอ็กซเรย์ อืม บ่แม่นไผไหม้เฮือนเด้อไผไหม้หม่องสางกวดสินค้า เอ็กซ์
เข้าบ่ได้นะ
แห้งมันกับผมมีไฟมันสิลุกได้
คนกรรมกรเต็มเขาถ่า
เออแก็บแก็บเนาะ
เขาถ่าเปลี่ยนเข่านี่นี่ มันกรรมกรเต็มสางเขาถ่าไปเปลี่ยนเข่า
โอ้ แลนนี้ออกมาทันอย่างนี้ จะลุก
ผมอยากมีพวกไอ้ไพ่ไปหาซองมึงเลยยึดเข้าไป
บ่บ่บ่อยาก
โอ้ยย่านย่านย่าน
เออยันเขาเอาเล็กแทงแล้วมันระเบิดนะ
บึ้ง อืม
ใช้แต่บุมีต้อมได้เนาะ
ปล่อยให้ปล่อยให้ขึ้นมาเพจเวียกอยู่เทิงว่า
ว้าจนสั่น
มาสิลงไปก็ว่า
บางคนบ่อยู่เนาะยังใครอีกบักลี่เด้
รีเมื่อ
แม่นโอ้ยแต่งเด็ก
พูด บริยังในน้ำมันอันนี้
เฮือนน่ะปบเลยตี้ในเฮือนเฮาอะนะ
ในเฮือนเฮาพบเลยติ
ในใกล้เฮือนเนาะ
เขาสิหนีเลยตี้
บ่ฮู้ว่าไม่จะคันกะลายคันเติบและ อยู่สร้างอีก
ปล่อยนี่คะแนนบ่ออกมาวิทย์ประมาณหนึ่งนาทีที่เขากระโดดกัน
น้ำตาลเป็นยังอยู่บ่
หลีกแล้วหลีกหลีกหลีกเลยหลีกเลย
นั่น
เฮาก็ขี่ใกล้หน่อยเดียวหนึ่งได้
แม่นบ่ เจ้าขีดเอาแก้วบอลบ่เห็นเรียกมันแตก
โอ้ย
แตกหมดเลย
ฮัลโหล
แตกหมดเลยก็แหงดันมันแหง
ฮัลโหล
มันหึนมันสะเทือนอยู่บน
ได้อาซัมนี่ก่อนแห้งได้บางนี้มันยิงเข้าไปใกล้ได้
แม่นรุ่นนี้มันเป็นรุ่นนั้นปืน
ฮัลโหล ช้างเอ็กซเรย์ระเบิดได้ โอ้โหแล้วเฮาอยู่เทิงเฮาขี่ไกล
ไม่อยู่สร้างเอ็กซเรย์เด้อไม่อยู่สร้างเอ็กซเรย์เอ็กซเรย์เอ็กซเรย์ระเบิด
โอ้ยจากน้ำมันกันยัง
บ่ฮู้หยังเลย